สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้แอดก็ มีหลายๆเรื่องราวครับที่ต้องมาอัปเดตกัน ทั้งในเรื่องของชนาธิปสรงกระสินธ์สุภโชคสารชาติ และอีกเรื่องหนึ่งก็ไม่พูดไม่ได้ครับ ก็คือเรื่องของชยพิพัฒน์ที่ซัดประตูแรกบนถิ่นโปรตุเกสได้แล้วนะครับ เอาละเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกครับ ก็เป็นเรื่องของชนาธิปสรงกระสินธ์หลังจากที่ทุกท่านก็น่าจะทราบกันแล้วว่า นัดล่าสุดเนี่ยชนาธิปเขาได้ลงในช่วงทดเวลานะครับ คือมีโอกาสลงเล่นเพียงแค่ 2 นาที เอาง่ายๆเลยก็คือว่าน่าจะเป็นการตลาดของฟอนตาเล่ ซึ่งโอนิกิก็ทำร้ายจิตใจแฟนบอลชาวไทยมากนะครับ คือส่งลงเล่นเพียงแค่ 2 นาที อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำครับ เพราะว่ามีบอลออก ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าฟอนตาเล่เนี่ยเขามาดีจริงๆ ชุดผู้เล่นตัวจริงเนี่ยเล่นกันแบบไม่มี drop เลยตลอด 90 นาทีนะครับ ก็ทำให้โอนิกิเนี่ยเลือกที่จะไม่เปลี่ยนในช่วงที่ทีมกำลังเข้าที่ โดยเลือกที่จะเปลี่ยนสำรองตัวแรกในนาทีที่ 80 กว่าเลยนะครับ ซึ่งก่อนเกมที่เห็นรายชื่อเนี่ยแอดก็รู้แล้วนะครับว่าเฮ้ยมันแปลกๆ เพราะว่าทำไมโอชิมะถึงหลุด ถ้าเขาไม่บาดเจ็บปกติเขาจะไม่หลุดนะครับเรียวตะโอชิมะเพราะตลอด 3 นัดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นโอชิมะที่ลงมาแทนที่ของชนาธิปนะครับทำให้ชนาเองไม่มีชื่อตลอด 3 นัดที่ผ่านมา ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าถ้าจะส่งลงแบบนี้ไม่น่าส่งชนาธิปลงสนามนะครับ โดยหลังเกมเนี่ยก็มีภาพของชนาธิปที่ยืนโบกธงชาติไทยร่วมกับแฟนบอลนะครับ เพราะว่าช่วงที่ชนะลงไปก็มีการแปลภาพเป็นธงชาติไทย ในสนามด้วยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ต้องบอกเลยว่าโอนิกิแกงชนะหนักมากครับ ให้ลงนาทีที่ 80 85 ก็ยังดี 5 นาทีก็ยังดีนะครับ อันนี้ 2 นาที 1 นาทีกว่าด้วยซ้ำก็ผิดหวังครับกับเกมนี้ โดยหลังเกมเนี่ยโอนิกิเขาก็บอกว่าพอใจมากกับผลงานของลูกทีม ซึ่งผลงานในนัดนี้ก็น่าจะสร้างความมั่นใจในการลุ้นแชมป์ต่อไป และเชื่อว่าลูกทีมจะทำได้ดีกว่านี้ โอนิกิก็พูดหลังเกมแบบนี้นะครับ ไม่มีการพูดถึงชนาธิปหรือว่าไม่ค่อยเจาะจงผู้เล่นคนไหน แต่ว่าพูดรวมๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีม แม่แต่มันก็ติดใจนะครับกับเรื่องที่ชนะลงเล่นเพียงแค่ 2 นาที แต่ยังไงก็ต้องรอตามกันในนัดต่อไปครับ เชื่อว่าชนาธิปเนี่ยเขาน่าจะเรียกฟอร์มเดิมกลับมาได้ ในใจก็อยากให้เขาย้อมผมทองนะครับ น่าจะมีความมั่นใจมากกว่านี้ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ เอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับ ก็เป็นเรื่องของสุภโชคสารชาติที่เกมนี้ต้องลุ้นกันว่าโค้ชมิชาเนี่ยจะให้โอกาสเขามากน้อยแค่ไหน โดยเกมนี้จะเปิดบ้านพบกับจูบิโลอิวาตะทีมท้ายตาราง ซึ่งมันยากตรงนี้ครับ มันยากตรงที่จูบิโลเป็นทีมท้ายตารางที่น่าจะสู้ไม่มีหมด ส่วนซัปโปโรเนี่ยมิชาก็ต้อง rotation นักเตะให้ได้มากที่สุด เกมนี้น่าดูครับ เพราะว่าสุภโชคเนี่ยจะได้ลงสนามมากขึ้นหรือเปล่า ซึ่งนัดที่แล้วเขาทำได้ดีครับ สามารถทำแอสซิสต์ช่วยให้ทีมชนะได้ นัดนี้ต้องมาดูกันว่ามิชาจะปล่อยสุภโชคลงเล่นกี่นาที ไม่แน่นะครับบิชาอาจจะเห็นสุภโชคลงมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้เพราะนัดที่แล้วเขาก็ทำให้เห็นแล้วโดยก่อนเกมสุภโชคก็บอกว่าพร้อมที่จะลงสนามและก็พร้อมที่จะทำประตูถ้ามีโอกาสได้ลงจะลงช่วยทีมมากที่สุดและพร้อมกับการทำประตูแรกสุภโชคก็พูดก่อนเกมประมาณนี้นะครับซึ่งวันนี้ซัปโปโรจะลงแข่งขันในเวลา 11 นาฬิกาหรือว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็จะแข่งขันกันแล้วนะครับ ก็ต้องมาตามดูกันว่าซัปโปโรเนี่ยจะเก็บชัยได้หรือเปล่าและสุภโชคจะได้ลงเล่นมากขึ้นหรือเปล่าก็ต้องรอตามดูกันนะครับเอาละครับมาต่อกันอีกเรื่องนึงครับก็เป็นเรื่องของชยพิพัฒน์ที่ทำกระหึ่มโปรตุเกสครับหลังจากเจ้าตัวย้ายร่วมทีมต้นสังกัดใหม่อย่างปราเอนเช่ลีกระดับ 4 ของโปรตุเกสเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมาโดยล่าสุดครับชยพิพัฒน์ก็ยิงประตูแรกให้กับต้นสังกัดใหม่อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับช่วยให้ทีมเก็บชัยชนะในเกมฟุตบอลถ้วยโปรตุเกสครับซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่ายิงได้แบบยอดเยี่ยมครับคือยิงประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษพาทีมเอาชนะลูทิเซเนีย 3-2 โดยเกมนี้เป็นเกมที่กดดันพอสมควรครับ 90 นาทีเสมอกันอยู่ 2-2 และชยพิพัฒน์ก็ลงมาซัดประตูในนาทีที่ 109 และทำให้ทีมเก็บชัยชนะได้ในนัดนี้นะครับโดยแฟนบอลก็ฮือฮาเป็นอย่างมากกับลูกยิงของชยพิพัฒน์ล็อกหลบผู้รักษาประตู 1 ครั้งและก็ยิงเข้าไปแบบง่ายๆนะครับลูกนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอีกหนึ่งเรื่องดีสำหรับนักเตะไทยที่ไปเล่นต่างแดนก็อนาคตยังไกลครับสำหรับชยพิพัฒน์อายุยังน้อยอยู่เล่นลีกระดับโปรตุเกส 4 เนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมยิงลูกนี้สวยจริงๆนะครับ เอาละครับส่วนคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Jet, e agora atenção a este atraso, Jet a ganhar, vai marcar e marca mesmo, marca para o Praiense, é um erro de Léo no atraso que fica curto para o seu guarda-redes e acreditou o tailandês Jet para fazer 3-2 para o Praiense ao minuto 110. O sorriso do ex-Estoril Praia nesta estreia pelo Praiense pode ter marcado aqui o golo da vitória. É um erro de Léo, aí está o atraso que fica curto e depois com muita tranquilidade, pé direito a tirar o guarda-redes do caminho, pé esquerdo a colocar bola na baliza. Aí está Jet a fazer 3-2, mesmo com menos um elemento.